เอาละครับนำท่านผู้ชมนะครับมาติดตามนะครับร่วมชื่นชมผลงานของทัพเรือภาคที่ 2 ซึ่งก็รู้สึกดีใจนะฮะที่ได้มีข่าวมาให้กับเราโดยตลอดทีเดียวนะครับเรือหลวงตาปีทัพเรือภาคที่2นะครับได้ทำการจับกุมเรือประมงคราดปลิงทะเลเวียดนาม1ลำพร้อมลูกเรือ4คนได้ลักลอบเข้ามาทำการประมงผิดกฎหมายในน่านน้ำไทยครับ ท่านผู้ชมครับจะนำท่านผู้ชมไปติดตามนะครับภาพเหตุการณ์ที่เรือหลวงนะครับตาปีทัพเรือภาคที่2ได้เข้าทำการจับกุมเรือประมงคราดปลิงทะเลเวียดนามขณะลักลอบเข้ามาทำการประมงผิดกฎหมายในน่านน้ำไทยบริเวณห่างจากเกาะกระจังหวัดนครศรีธรรมราชระยะ 18 ไมล์นะครับหลังทัพเรือภาคที่2ได้ร่วมกับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือที่เขาเรียกกันเป็นชื่อย่อว่าสรชลนะครับภาค 2ได้รับแจ้งเบาะแสจากแหล่งข่าวในพื้นที่ว่ามีเรือประมงต่างชาติเข้ามาทำการประมงผิดกฎหมายในน่านน้ำไทยนะครับ พลเรือโทสุนทรคำคล้ายผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือสรชลภาค 2ก็ได้สั่งการให้เรือหลวงตาปีลาดตระเวนพิสูจน์ทราบโดยในวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน 2565 นะครับเวลา 16:45 น.ก็ได้ตรวจพบเรือประมงสัญชาติเวียดนามจำนวน1ลำกำลังลักลอบทำการประมงคราดปลิงทะเลที่แบริ่ง151ระยะ 18 ไมล์จากเกาะกระจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ได้พบผู้ควบคุมพร้อมลูกเรือรวมจำนวน 4 คนที่ท่านผู้ชมได้รับชมภาพไปแล้วจึงได้ควบคุมเรือพร้อมกับลูกเรือทั้งหมดเดินทางกลับเข้าฝั่งเพื่อมาทำการสอบสวนนะครับที่ท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่ 2เพื่อสอบสวนเพิ่มเติมหารายละเอียดเพิ่มเติมและจะได้ทำการส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ โดยเมื่อเวลา 8:30 น.นะครับของวัน เสาร์ที่ 18 มิถุนายน 2565 ที่ท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่ 2นะครับโดยนาวาเอกธนันดรตรีรัตนคุณเสนาธิการกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่ 2พร้อมด้วยนายทหารชั้นผู้ใหญ่ก็ได้เดินทางมาควบคุมดูแลการปฏิบัติเกี่ยวกับการจับกุมเรือประมงเวียดนามพร้อมลูกเรือ 4 คนอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้มีการทำการตรวจ ATK เข้มลูกเรือทั้ง 4 คนรวมทั้งจัดอาหารและน้ำดื่มมอบให้กับผู้ควบคุมและลูกเรือชาวเวียดนามทั้ง 4 คนเพื่อที่จะได้เป็นอาหารมื้อเที่ยงด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับการจับกุมเรือประมงต่างชาติในพื้นที่นะครับทัพเรือภาคที่ 2 ในปีงบประมาณ 2565 นั้น การจับกุมครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 14 รวมเรือทั้งหมด 20 ลำ ผู้ควบคุมเรือพร้อมด้วยลูกเรือรวมทั้งหมดจำนวน 94 คนด้วยกันนะครับนะฮะอันนี้ก็เรียกได้ว่านะครับจะจัดเป็นสถิติเอาไว้นะครับจะได้ทำการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องของจะได้มีการแจ้งข่าวนะครับในระดับนานาชาติต่อไป แล้วก็เรียกได้ว่านะครับชื่นชมนะฮะในส่วนของผลงานของทัพเรือภาคที่2นะครับที่ได้ดำเนินการในเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ รักษานะครับความสงบนะครับ แล้วก็รักษานะครับในส่วนของทรัพยากรทางน้ำนะครับที่ บริเวณน่านน้ำของประเทศไทยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็นับได้ว่าเป็นพลังงานแข็งแกร่งของทัพเรือภาคที่2นะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าอยู่ที่สงขลาของเราก็ได้ทำผลงานต่างๆ มากมายนะครับ ทั้งในส่วนของการรักษาด้านน้ำแล้วก็ ในเรื่องของการทำคุณประโยชน์นะครับให้แก่นะครับ ประชาชนนะครับในหลากหลายมิติเลยทีเดียวนะครับ ก็ขออนุญาต ร่วมชื่นชมนะครับ ตรงนี้ยิ่งข่าวมีเยอะก็ยิ่งร่วมชื่นชมเยอะๆเลยทีเดียวนะครับ